สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเกมนะคะ ในแบบเสริมทักษะหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง จะเป็นหน้านี้นะคะ เขาให้ทบทวนการเขียนผสมพยัญชนะและสระให้ถูกต้อง เด็กๆมองดูสิคะว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้าง ขอไข่และชอช้างใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆเขียนตามรอยปะก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเกมจะพาอ่านค่ะ คำแรกของเรา อ่านว่าอะไรคะ ขออะคะ ขออาขา ขออีคิ ขออีขี ขออึคือ ขออือขือ ขออุคุ ขออูขู ชออะชะ ชออาชา ชออิชิ ชออีชี ชออึชึ ชออือชือ ชออุชุ ชออูชู เป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูเกมจะพาทบทวนอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ขออะคะ ขออาขา ขออีคิ ขออีหี ขออึคือ ขออือขือ ขออุคุ ขออูขู ชอช้างแล้วนะคะเด็กๆ ชออะชะ ชออาชา ชออิชิ ชออีชี ชออึชึ ชออือชือ ชออุชุ ชออูชู ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบสองเลยค่ะ จะเป็นหน้านี้นะคะ เด็กๆมองดูสิคะว่าเป็นตัวอะไร ตัว N ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขียนอักษร N ตามรอยปะ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ คำศัพท์อ่านว่าอะไรคะ N is for nest ใช่ไหมคะ ที่แปลว่ารังนก เขาให้เขียนตัว N ตามรอยปะนะคะ ตัว N ที่เด็กๆเห็นเป็นตัว N พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็เขียนตัว N ลงไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์อ่านออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะคะ N is for nest นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ